การ์ดกับดักสวมใส่ 16 ใบสุดท้ายที่เหลือมีอะไรบ้างไปฟังคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับก็ต่อกันกับการ์ดกับดักสวมใส่ที่เหลืออยู่ทั้งหมด 16 ใบด้วยกันนะครับซึ่ง part 1 part 2ก็ประมาณสัก 16 ใบเหมือนกันนะครับมันก็มีจำนวนที่สามารถแบ่ง part ได้ค่อนข้างโอเคเนาะสำหรับ 3 part โดยตรง ซึ่ง part ที่ 3 นี้นะผมขอแชร์เกร็ดเล็กๆของภาษาญี่ปุ่นในการ์ดของยูกิโอนิดนึงนะครับ part ที่ 1 part ที่ 2 นะตอนผมหาการ์ดที่มันเป็นแบบกับดักสวมใส่อะไรพวกนี้ใช่ไหมผมจะ search ประมาณว่าให้นับว่าการ์ดนี้เป็นการ์ดกับดักสวมใส่และไปสวมใส่กับมอนสเตอร์อะไรแบบนั้นนะครับเท็กซ์การ์ดญี่ปุ่นถ้าแปลบริบทตรงๆมันจะประมาณนี้นะแต่ part 3อะครับมันเป็นกับดักสวมใส่เหมือนกันครับคุณสมบัติผมว่าเหมือนกันเลยก็คือเป็นแบบว่าวางอยู่บนโซนเวทกับดักแล้วก็สวมใส่กับมอนสเตอร์นะครับแต่ keyword ภาษาญี่ปุ่นมันจะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยก็คือกลายเป็นการ์ดสวมใส่ครับผมซึ่งเวลาผมดูการ์ดเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะดูในเวอร์ชันของภาษาญี่ปุ่นเป็นหลักคิดว่าถ้าเป็นการ์ดเวอร์ชันภาษาอังกฤษมันน่าจะเขียนคล้ายๆกันไม่น่าจะแยกให้งงเหมือนกับของภาษาญี่ปุ่นขนาดนั้นนะครับแบบ as a equip card อะไรแบบนี้นะครับอันนั้นก็น่าจะเข้าใจกันง่ายๆแต่ใดๆก็ตามแล้วในเมื่อคุณสมบัติเหมือนกันก็นับว่าอยู่ในโปรเจกต์เดียวกันนะครับถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะมีการ์ดอะไรมาพูดคุยให้ฟังกันในคลิปนี้บ้างครับผมการ์ดใบนี้มีชื่อว่า Hero Hero ครับผม Hero Hero เป็นการ์ดกับดักที่มีเอฟเฟกต์ของการสวมใส่ดังนี้คือเมื่อเปิดใช้งานแล้วนะครับมันจะกลายเป็นการ์ดสวมใส่นี่ไงมันเขียนตามอย่างนี้เลยจริงๆนะเสร็จปุ๊บนะครับผมไปสวมให้กับมอนสเตอร์เผ่านักรบที่มีพลังโจมตีตั้งแต่ 1,500 ลงไปสวมใส่เสร็จปุ๊บมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งที่มีพลังโจมตีตั้งแต่ 1,900 ขึ้นไปเนี่ยจะไม่สามารถโจมตีใส่มอนสเตอร์ตัวที่สวมใส่การ์ดใบนี้ได้นะครับซึ่ง Hero Hero นี่ก็เป็นชื่อการ์ดภาษาญี่ปุ่นซะด้วยนะครับแต่ว่าชื่อการ์ดภาษาอังกฤษมันก็ Hero Ring อันนี้ก็เข้าใจง่ายไปอีกแบบหนึ่งครับการ์ดใบต่อมา D Shield ครับผม D Shield เป็นการ์ดกับดักที่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้งานแล้วเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ D Hero 1 ตัวที่หงายหน้าตั้งโจมตีอยู่บน field ของเรานะครับการ์ดใบนี้จะกลายเป็นการ์ดสวมใส่แล้วก็ไปสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ตัวนั้นมอนสเตอร์ที่ตั้งโจมตีอยู่ตัวนั้นที่เราไปสวมใส่ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นตั้งป้องกันนะครับหลังจากนั้นมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้ก็จะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ครับการ์ดใบต่อมา Evil Blast ครับผม Evil Blast เป็นการ์ดกับดักที่ว่าเวลาที่อีกฝ่ายหนึ่งมีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษลงมาบน field ของเขาเสร็จแล้วปุ๊บใช้งานการ์ดใบนี้ปั๊บการ์ดใบนี้ก็จะกลายเป็นการ์ดสวมใส่เพิ่มพลังโจมตี 500 ไปสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายตัวนั้นนะครับเอ้าไปเพิ่มพลังโจมตีให้อีกฝ่ายหนึ่งทำไมอ่ะนั่นเพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์ต่อมาครับผมนั่นก็คือทุกๆ Standby Phase ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องได้รับความเสียหาย 500 point ไปนั่นเองครับการ์ดใบต่อมา Sadistic Potion ครับ Sadistic Potion เป็นการ์ดกับดักสวมใส่ที่ว่าเปิดใช้งานปั๊บหลังใช้งานแล้วมันจะกลายเป็นการ์ดกับดักไปสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของเราผู้เล่นที่ควบคุมการ์ดใบนี้เวลาที่ได้รับความเสียหายจากเอฟเฟกต์ของผู้เล่นอีกฝ่ายหนึ่งพลังโจมตีของมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้จะเพิ่มขึ้น 1,000 point ไปจนกว่าจะจบ turn นั้นครับและการ์ดใบต่อมาเลยนะครับการ์ดใบนี้คือห่วงโซ่พฤกษาครับห่วงโซ่พฤกษาเป็นการ์ดกับดักที่เมื่อเปิดใช้งานแล้วมันจะกลายเป็นการ์ดสวมใส่เพิ่มพลังโจมตี 500 point ไปสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์เผ่าพืช 1 ตัว ที่อยู่บน field ของเรานะครับโดยที่ว่าการ์ดใบนี้เมื่อมันกลายเป็นการ์ดสวมใส่แล้วใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่ามันถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดเมื่อไหร่นะครับผมเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่าพืช1ตัวจากสุสานของเราอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือดาบเป็นหนึ่งเดียวกับกายาดาบเป็นหนึ่งเดียวกับกายาเป็นการ์ดกับดักที่ว่าเมื่อเราเปิดใช้งานแล้วมันจะกลายเป็นการ์ดสวมใส่เพิ่มพลังโจมตี 800 point ซึ่งมอนสเตอร์ที่เราสวมใส่ก็จะเป็นมอนสเตอร์ที่ติดชื่อ X-Saber นะครับแล้วถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้ถูกอีกฝ่ายหนึ่งทำลายไปจากการต่อสู้เราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้1ใบครับการ์ดใบต่อมา Assault Spirit ครับผม Assault Spirit นะครับเมื่อเราเปิดใช้งานมาเสร็จแล้วมันจะกลายเป็นการ์ดสวมใส่ไปสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์1ตัวที่อยู่บน field ของเราแล้วถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ที่สวมใส่นั้นจะโจมตีในช่วงที่คำนวณ damage step นั้นให้เราทิ้งมอนสเตอร์1ตัวที่มีพลังโจมตีตั้งแต่ 1,000 ลงไปจากบนมือของเรานะทิ้งลงสู่สุสานไปเสร็จปุ๊บมอนสเตอร์ตัวที่สวมใส่การ์ดใบนี้พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นตามพลังโจมตีของมอนสเตอร์ที่ถูกทิ้งลงไปครับมีคำว่าพลังโจมตีเยอะก็ไม่ต้องสับสนนะครับเอาง่ายๆว่ามอนสเตอร์บนมือของเราเอาไว้เสริมให้กับตัวที่สวมใส่การ์ดใบนี้เนาะซึ่งเอฟเฟกต์นี้ของ Assault Spirit สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นนะและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือเขาสัตว์อสูรมายาครับเขาสัตว์อสูรมายาเมื่อเรามีการใช้งานมาแล้วมันจะกลายเป็นการ์ดสวมใส่เพิ่มพลังโจมตี 800 point ให้กับมอนสเตอร์1ตัวบน field ของเราโดยที่ว่าต้องเป็นมอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าหรือเผ่านักรบสัตว์ป่านะครับแล้วทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้ถูกอีกฝ่ายหนึ่งทำลายไปจากการต่อสู้เมื่อไหร่เราสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้1ใบครับการ์ดใบต่อมา Power Up Connector ครับ Power Up Connector เป็นการ์ดกับดักที่เมื่อเปิดใช้งานมาแล้วนะครับมันจะกลายเป็นการ์ดสวมใส่แล้วก็ไปสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์1ตัวบน field ของเราที่หงายหน้าอยู่โดยต้องเป็นมอนสเตอร์ติดชื่อ Deformer โดยมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้จะไม่สามารถโจมตีได้นอกจากนั้นแล้วเมื่อการ์ดใบนี้ถูกไปสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ตัวนั้นนะครับเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์1ตัวที่หงายหน้าอยู่บน field นะยกเว้นตัวที่ถูกการ์ดใบนี้สวมใส่เนาะมอนสเตอร์ที่ถูกเราเลือกนั้นนะครับพลังโจมตีของมันจะถูกนำมาบวกให้กับมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้นั่นเองครับก็ไม่สามารถโจมตีได้แต่ว่าสามารถดึงพลังแบบโยกมาให้ตัวเนี้ยที่สวมใส่การ์ดใบนี้มีพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นเอาไว้ยืนประจันหน้ากับอีกฝ่ายหนึ่งได้เนาะและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือจิตใจต่อสู้ลุกโชนนะครับจิตใจต่อสู้ลุกโชนเป็นการ์ดกับดักที่ว่าเปิดใช้งานเสร็จปุ๊บมันจะกลายเป็นการ์ดสวมใส่แล้วก็ไปสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเรา1ตัวนะครับแล้วทีนี้เนี่ยมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้ถ้ามันจะทำการ battle กับอีกฝ่ายหนึ่งเมื่อไหร่ถ้าบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งมีมอนสเตอร์ที่พลังโจมตีสูงกว่าพลังโจมตีตั้งต้นของมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้นะพลังโจมตีของมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้จะคูณ2นะครับผมการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Insector Oath ครับผม Insector Oath เป็นการ์ดกับดักที่เมื่อเปิดใช้งานแล้วมันจะกลายเป็นการ์ดสวมใส่ไปสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของเรา 1 ตัว โดยที่จะต้องเป็นมอนสเตอร์ติดชื่อ Insector นะครับซึ่งซีรีส์ Insector เนี่ยผมเคยทำไว้แล้วนะเป็นพวกแบบว่ามอนสเตอร์ต่างๆที่มีความเป็นแมลงแล้วก็มีความเป็นแมลงเกาะแข็งอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเมื่อสวมใส่แล้วพลังโจมตีป้องกันก็จะเพิ่มขึ้น 500 แล้วการ์ดใบนี้ที่มันสวมใส่หงายหน้าอยู่บนโซนเวทกับดักนะครับถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้งานเอฟเฟกต์อะไรที่จะเล็งเป้ามายังมอนสเตอร์ติดชื่อ Insector บน field ของเรานะไม่ใช่แค่ตัวที่สวมใส่เนาะถ้าเล็งมาปุ๊บเนี่ยเราสามารถเอาการ์ดใบนี้จากบน field นั้นนะส่งลงสู่สุสานไปแล้วก็ทำให้เอฟเฟกต์นั้นไร้ผลไปได้ครับการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Insector Gauntlet ครับผม Insector Gauntlet ก็เป็นการ์ดกับดักที่เมื่อเปิดใช้งานแล้วมันจะกลายเป็นการ์ดสวมใส่เพิ่มพลังป้องกัน 1,000 ให้กับมอนสเตอร์บน field ของเราได้ 1 ตัว ซึ่งจะไปสวมใส่ได้ก็ต้องเป็นมอนสเตอร์ติดชื่อ Insector เช่นเคยนะครับนอกจากนั้นแล้วมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์ของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยครับการ์ดใบต่อมา Heroic Revenge Sword ครับผม Heroic Revenge Sword เป็นการ์ดกับดักที่เมื่อเปิดใช้งานแล้วมันจะกลายเป็นการ์ดสวมใส่นี่ผมพูดประโยคนี้มากี่รอบแล้ววะเหมือน text card ตามบริบทภาษาญี่ปุ่นที่ผมพูดไว้ตอนต้นเนาะมันก็จะมี text card ประมาณนี้หมดเลยและแถมข้อสังเกตให้อย่างหนึ่งนะครับว่าพอ text card มันเขียนไม่เหมือนกับว่าให้นับว่าเป็นการ์ดสวมใส่แล้วก็ไปสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ตัวนู้นตัวนี้นะเหมือนกับ part 1 part 2เนี่ยนะครับสังเกตว่าการ์ดที่ผมทำมานะมีเอฟเฟกไปทางเดียวครับไม่ได้มีเอฟเฟกแยกเป็นแบบว่าเอฟเฟกสวมใส่เสร็จปุ๊บมีเอฟเฟกจากสุสานด้วยเนาะอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆนะครับกลับมาที่การ์ดกับดัก Heroic Revenge Sword ใบนี้นะครับผมซึ่งเมื่อเราใช้งานแล้วนะครับผมเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Heroic 1ตัวที่อยู่บน field ของเราหลังจากนั้นการ์ดใบนี้ก็จะกลายเป็นการ์ดสวมใส่ไปสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ตัวนั้นถ้าหากว่ามอนสเตอร์ของเรา battle กับอีกฝ่ายหนึ่งและเราได้รับความเสียหายจากการต่อสู้อีกฝ่ายหนึ่งก็จะต้องได้รับความเสียหายนั้นไปด้วยนอกจากนั้นแล้วมอนสเตอร์ที่ทำการ battle กับมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้หลังจบ damage step เสร็จแล้วก็จะต้องถูกทำลายไปด้วยครับการ์ดใบต่อมา Spike Shield ติดโซ่ครับผม Spike Shield ติดโซ่เป็นการ์ดกับดักที่ว่าเมื่อเปิดใช้งานเสร็จแล้วมันจะกลายเป็นการ์ดสวมใส่ที่เพิ่มพลังโจมตี 500 point ให้กับมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของเราได้ 1 ตัว โดยที่ว่าถ้ามอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้อยู่มีการ battle เกิดขึ้นในระหว่างที่มันตั้งป้องกันอยู่นะครับระหว่าง damage step นั้นให้เอาพลังโจมตีไปบวกกับพลังป้องกันนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็เป็นการ์ดกับดักสวมใส่ที่เพิ่มพลังโจมตีก็ได้โดยเอฟเฟกต์ตอนสวมใส่เนาะแล้วก็พอไอ้มอนสเตอร์ตัวนั้นมันตั้งป้องกันปุ๊บมันก็สามารถที่จะเพิ่มพลังป้องกันของมันได้อีกแบบหนึ่งครับแล้วสำหรับใครที่ดูมา part 1 part 2แล้วก็มา part นี้นะครับผมให้เป็นข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะว่าไอ้พวกการ์ดกับดักที่มันสามารถเป็นการ์ดสวมใส่ได้เนาะทุกคนสังเกตไหมว่ามีบูมเมอแรงติดโซ่แล้วก็มีเป็นไอ้ไดนาไมต์ติดโซ่นะครับแล้วอันนี้ก็คือเป็น Spike Shield ติดโซ่ Spike Shield นี่ก็คือแปลว่าโล่หนามนั่นเองเนาะพวกอะไรที่มันติดโซ่นี่ก็ถือว่าเป็นการ์ดกับดักและเป็นการ์ดกับดักสวมใส่ซะด้วยอะไรประมาณนั้นครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Intrigue Shield ครับ Intrigue Shield เป็นการ์ดกับดักที่เมื่อเปิดใช้งานแล้วมันจะกลายเป็นการ์ดกับดักไปสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของเราได้ 1 ตัวมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้ตราบใดที่มันยังตั้งโจมตีอยู่บน field ของเรา1 turn ต่อ 1 ครั้งนะครับมันจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ได้ตามมาด้วยเอฟเฟกต์ต่อมาเนาะคือมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่ามัน battle กับอีกฝ่ายหนึ่งความเสียหายที่จะเกิดขึ้นจากการต่อสู้ที่จะมายังเราจะกลายเป็นศูนย์ทั้งหมดเลยครับผมและการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายนะครับผมบูจินเลกาเรีย The Jewel ครับผม บูจินเรกาเลียเดอะจูเวลเป็นการ์ดกับดักที่เมื่อเปิดใช้งานแล้วมันจะกลายเป็นการ์ดสวมใส่ไปสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ Exceed 1ตัวที่มี rank 4 บน field ของเรานะครับมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 300 point คูณจำนวนวัตถุดิบ Exceed ของมันนะนอกจากนั้นแล้วนะครับถ้าหากว่าการ์ดใบนี้ยังเป็นการ์ดสวมใส่อยู่ turn ละครั้งเราจะสามารถเอามอนสเตอร์ติดชื่อบูจินบน field ของเรานั้นนะไปเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับมอนสเตอร์ตัวที่สวมใส่การ์ดใบนี้ได้ด้วยนะครับซึ่งบูจินเนี่ยจำได้ว่ามันเป็นซีรีส์นะครับผมมีอีกซีรีส์หนึ่งเลยที่เป็นแบบว่าพวกนักรบสัตว์ธาตุแสงต่างๆนานานะครับโดยที่ว่าการเพิ่มวัตถุดิบ Exceed ก็ทำให้มันใช้เอฟเฟกต์ได้เพิ่มด้วยนะครับแล้วก็ด้วยอานิสงส์ของการ์ดกับดักใบนี้ก็จะทำให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นด้วยเรียกว่าได้กัน2เด้งกันเลยทีเดียวเชียวฮะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดกับดักสวมใส่ใน part 3นะครับเท่าที่เล่ามาก็ท่านผู้ชมจะได้ยินคำว่าเมื่อเปิดใช้งานแล้วมันจะกลายเป็นการ์ดกับดักสวมใส่นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าไอตอนที่ทำ part 1 part 2เนาะด้วยภาษาญี่ปุ่นที่มันอาจจะมีการเขียนแตกต่างจากของ part เนี้ยผมอาจจะมีเผลอพูดใน part 1 part 2ไปบ้างนะครับแต่ก็แยกให้เห็นชัดเจนแล้วแหละว่าในเงื่อนไขของการใช้งานการ์ดกับดักเนี่ยมันก็แทบจะเหมือนกันเลยก็คือเปิดมาปุ๊บมันกลายเป็นการ์ดสวมใส่ไปสวมใส่นู่นสวมใส่นี่แต่ด้วยบริบทการเขียนที่มันต่างกันเล็กน้อยนะครับไอวิธีการใช้งานมันก็อาจจะแตกต่างกันด้วยเพราะที่ผมเล่ามาทั้ง16ใบในคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมสังเกตได้แล้วว่าแต่ละใบมันเป็นการ์ดสวมใส่แบบทางเดียวเลยครับเพิ่มพลังนู่นนี่นั่นเพิ่มความสามารถเล็กๆน้อยๆให้กับการ์ดใบนั้นแทบจะไม่มีการ์ดที่สามารถใช้เอฟเฟกต์จากสุสานได้เหมือนกับการ์ดที่อยู่ใน part ก่อนๆเนาะก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่เอามาแชร์ให้กับท่านผู้ชมฟังแต่ใดๆก็ตามแล้วผมเชื่อว่าการ์ดแต่ละใบมันก็จะมีวิธีการใช้ที่แตกต่างกันออกไปและผมเองก็มีหลายใบที่ผมยังไม่รู้จักนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดมีข้อมูลอยากจะคอมเมนต์อยากจะเสริมกันว่าวิธีการเล่นของการ์ดใบไหนเอาไปใช้กับอะไรดีอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับหมดไปอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับกับซีรีส์ของการ์ดกับดักนู่นนี่นั่นนะครับผมยังเหลืออะไรให้ทำอีกเดี๋ยวก็จะหามาพูดคุยแล้วก็จะสลับกับพวกแบบซีรีส์นู้นซีรีส์นี้มาให้ท่านผู้ชมฟังนอกจะได้แบบว่ามีมุมมองหลากหลายเกี่ยวกับจักรวาลการ์ดครับในคลิปนี้ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและถ้าดูคลิปนี้และชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ